เฮ้ยเราต้องใช้ชีวิตแบบเหนื่อยลำบากขนาดนี้เลยเหรอว่าลูกเราต้องลำบากขนาดนี้เลยเหรอถึงฉันเป็นเสาหลักฉันต้องหารายได้เก่งฉันต้องอดทนฉันต้องเก่ง เป็นอีกหนึ่งวันที่หมดแรงแล้วก็ <laughs> หมดพลังมากๆเพราะว่าวันนี้เคลียร์งานค่อนข้างเยอะแล้วงานก็ยังทำไม่เสร็จเลยรู้สึกว่าชีวิตฉันช่างเป็นคนที่มีค่าซะยิ่งกระไร มีค่ามากๆเลยต้องทำงานเยอะขนาดนี้ วันนี้อยากทำคลิปคลิปนึงมากเลยทั้งที่ว่าจริงๆแล้วก็ไม่ได้ว่างที่จะทำคลิปขนาดนั้นเพราะว่าปัจจุบันนี้แค่ทำคลิปที่ทำในช่องที่เกี่ยวกับงานอะก็แบบยังทำไม่ทันเพราะว่าบางทีมันต้องรอแบบเราคิดคอนเทนต์แล้วการจะอัดคลิปสักคลิปหนึ่งเนาะ feeling เราต้องได้อะในการที่เราจะสื่อสารออกไปไม่งั้นมันจะกลายเป็นเหมือนกับว่าเหมือนหุ่นยนต์ยืนพูดอะ ลูกไม่อยู่ค่ะแม่ก็เลย happy นิดนึงถือว่ามีโอกาสได้พักผ่อนแต่ถามว่าได้พักผ่อนไหมไม่ได้พักเลยจริงๆแล้วทำงานเยอะนะถ้าลูกไม่อยู่อ่ะคือเสาร์อาทิตย์เราก็แทบจะไม่ได้หยุดเลยแต่ถ้าลูกอยู่อ่ะก็คือเสาร์อาทิตย์ก็คือจะต้องหยุดงานอยู่กับลูก แต่นั่นแหละใครบอกว่าออกมาทำงานของตัวเองเป็นเจ้าของกิจการนี่คือแล้วจะสบายไม่นะเหนื่อยกว่าเดิมวันหยุดไม่ได้หยุดคิดงานตลอดเวลาตื่นมาก็คิดงานนอนก็หลับฝันถึงเรื่องงานเอาสิ รู้สึกอยากจะออกมาพูดในเรื่องเรื่องนึงที่ส่วนมากจะมีเพื่อนๆที่เขา อยู่ในเฟซกับเรานี่แหละเขาที่รู้จักกันอยู่แล้วคนที่เห็นกันมานานเขาก็จะถามเพราะว่าเขารู้ว่าเกิดการเปลี่ยนแปลงก็คือว่าเรามีการย้ายตัวเองและก็ลูกออกมาอยู่กันเองเขาก็เลยเห็นการเปลี่ยนแปลงในที่เราโพสต์ลงตลอดว่าเหมือนชีวิตเราจะดีขึ้นนะ หลายคนก็บอกเฮ้ยพี่รู้สึกว่าพี่เป็นรู้สึกว่าเป็นแรงบันดาลใจให้เขาแต่จริงๆอะเราไม่รู้หรอกเราแค่ ลงโพสต์ชีวิตประจำวันแล้วก็การงานของเราไปแต่วันนี้พอเราได้ฟังมีหลายๆคนที่ส่วนมากจะเป็นคุณแม่ที่เลี้ยงลูกจะได้แบบ feedback มาว่ารู้สึกว่าเห็นแล้วรู้สึก ว่า มันรู้สึกว่ามีกำลังใจหรือรู้สึกว่าเฮ้ย พี่ฟ้าที่เรารู้จักอะเมื่อก่อนหน้านี้เราก็ไม่ได้เป็นแบบนี้แต่วันนี้พี่ฟ้าเขาก็เปลี่ยนไปเขาก็กล้าที่จะเปลี่ยนแปลงเขารู้สึกว่ามันเกิดแรงแบบแรงบันดาลใจได้จึงอยากจะมาพูดในเรื่องของการที่แบบว่าออกมาอยู่กันเองกับลูกเนี่ยต้องวางแผนในเรื่องอะไรบ้างอันนี้คือก้มมองนะคะจดเอาไว้เพราะกลัวลืมเนื้อสิ่งที่ต้องวางแผนและต้องคิดให้เยอะๆเลยนะคะก็คือ งานจะเอางานที่ไหนทำสองเรื่องเงินไม่มีเงินก็เกิดความเครียดคุณภาพชีวิตก็จะแย่ และลูกจะอยู่จะกินอะไรแล้วเราจะกินอะไรสามเรื่องเวลามีงานแล้วมีเงินแล้วเวลาต้องมีด้วยนะคะไม่ใช่เอาเวลาไปแลกกับงานทั้งหมดเพราะอะไรเพราะสุดท้ายเราไม่มีเวลาให้ตัวเองเราไม่มีเวลาให้ลูกจะกลายเป็นว่าเราเครียดหนักกว่าเดิมลูกเครียดหนักกว่าเดิมมันจะไม่ได้ส่งผลดีเลยค่ะเล่าจากแบบอดีตประสบการณ์ของตัวเองเลยนะการที่จะออกมาอยู่กับลูกคิดเยอะเยอะมากๆเพราะว่าอะไรนะตอนนั้นตอนที่เราออกมาเราไม่มีเงิน งานเราก็ไม่มี แต่เราเป็นคนนิสัยบ้าบิ่น เราเป็นคนที่มีความเชื่อในหัวเราอยู่ตลอด mindset เราบอกว่าเราสามารถทำได้ ในวันนี้สมมติว่าเราไม่มีเงินเลย แต่ mindset ในหัวเราบอกว่าเราจะรวย เราจะมีเงิน เราจะอยู่สบาย เราจะมีเงินกินเงินใช้ ในหัวเราจะเชื่ออย่างนี้ พอเราเชื่อแบบนี้ปุ๊บ เวลาเกิดเรื่องขึ้นมาต่อให้เราเครียดให้ตาย แต่เรารู้ว่าเดี๋ยวเราจะผ่านมันมาได้ ณ วันที่เราตัดสินใจว่าเราไม่ไหวละ เราจะออกหรืออะไรก็แล้วแต่เหตุผลอะไรก็แล้วแต่ เราตัดสินใจ ทำทันทีเลย แต่ก่อนที่เราจะทำทันทีอ่ะ เรามีการ คิดวิเคราะห์มานานนะ จนมาวันหนึ่งที่เราตัดสินใจแล้วว่ามันถึงแก่เวลาแล้วแหละที่เราต้องลุกขึ้นมาทำอะไรสักอย่างหนึ่งไม่งั้นเราจะลำบากลูกจะลำบาก วันที่เราตัดสินใจที่จะลุกขึ้นมาสลัดคราบตัวเองว่าวันนี้ฉันต้องเอาชนะใจตัวเองให้ได้ วันนั้นเป็นวันที่เรากลับมากรุงเทพวันที่เรากลับมาถึงนี้เรามีเงินอยู่500 บาท เราไม่มีเงินเลย แต่ในหัวเรารู้ว่าเราทำได้ แต่เราไม่มีเงินมันกล้ามากเลยเนาะแบบชีวิตแบบเหมือนแบบในทีวีในละครหลังข่าวอะไรเนี่ยหนีจากต่างจังหวัดขึ้นมากรุงเทพมีเสือผืนหมอนใบไม่มีที่อยู่ไปขอทำงานล้างจานเหมือนในแบบใน MV สู้ชีวิตอ่ะจริงๆชีวิตก็ไม่ได้ต่างกับแบบนั้นนะในวันนั้นอ่ะเรามาเป็นแบบนั้นจริงๆแต่ว่าเราอ่ะ ไม่ได้เริ่มจากศูนย์อะไรขนาดนั้นเพราะว่าเราก็มีพี่อยู่ที่นี่เราก็ไปพักอยู่กับพี่เราเราก็ไปยืมเงินพี่เราแล้วเราก็เอาเงินนั้นแหละมาใช้ในการออกมาทำงานคือในหัวเราอะตอนนั้นเราไม่รู้ว่า งานที่เราจะทำได้ดีคืออะไรแต่เราคิดเป็น step เลยว่าเราพอจะมีความรู้เรื่องนี้แล้วเอาความรู้เรื่องนี้เราไปทำดีกว่าตอนเราเองก็มีความรู้ในเรื่องของสินเชื่อของธนาคารเพราะเราเคยทำสินเชื่อธนาคารมาเราก็ไปสมัครงาน เราไปสมัครแบบฟรีแลนซ์แบบ outsource คือเราไม่อยากทำประจำเพราะเรารู้แล้วว่าเดี๋ยวเราจะเอาลูกมาด้วยถ้าเราทำประจำในวงการแบงก์เรารู้ดีว่า เราจะไม่มีเวลาให้ลูกแล้วเราจะอยู่กับลูกแค่2คนลูกจะไม่มีคนเลี้ยงฉะนั้นเราไม่เอางานประจำเด็ดขาดเราตัดสินใจเลือกงาน outsource แล้วเราก็รู้ในตัวงาน outsource ที่เราจะทำดีว่าถ้าเราทำเป้าทำยอดตามที่เราวางแผนไว้รายได้เราค่อนข้างจะเยอะกว่างานประจำค่อนข้างมากช่วงแรกที่เรากลับมาเราทำงานเป็นบ้าเป็นหลังมากคืองาน outsource เราก็ทำแล้วก็ในหัวเรายังคิดไปถึงงานอื่นๆอีกแล้วก็พอดีว่าบังเอิญน้องสาวเราอะค่ะเขาเคยทำในส่วนของ นายหน้าอสังหาแต่ว่าเขาเคยทำเช่าแต่เราโตมาคือพ่อเราเป็นนายหน้ามาตลอดเราเคยเห็นพ่อทำพ่อจะทำเป็นขายแต่ว่าก็เป็นนายหน้าบ้านนอกอยู่ต่างจังหวัดอันนั้นคือความทรงจำของเรา น้องสาวก็เลยแนะนำเราว่าเฮ้ยลองทำนายหน้าดูสิ ตอนนั้นเราก็เอ๊ะแล้วเราจะทำยังไงว่านายหน้าเพราะเราทำไม่เป็นเราไม่เคยทำน้องสาวบอกว่าทำเช่าพอเราทำเช่า เราก็ลองศึกษาแบบลองผิดลองถูกคือมันไม่มีใครสอนนะเราต้องลองเองคือในหัวเราคิดอย่างเดียวว่า ถ้าเราไม่ทำถ้าเราปฏิเสธมันถ้าเราไม่รับโอกาสถ้าเราไม่ไขว่คว้ามันเราจะเอาลูกขึ้นมาไม่ได้เราเลยรู้สึกว่า ไม่ได้เราต้องทำเราต้องฝ่าฟันมันให้ได้รู้ไหมว่าเรางงมากเราจับต้นชนปลายไม่ถูกว่าเฮ้ยมันจะเริ่มยังไงมัน จะทำยังไงเราเปิดฟังคลิปของคนที่เขามาสอนว่าเขาทำกันยังไงแล้วก็ลองทำเราโพสต์ มั่วโพสต์แบบเยอะมากๆอ่ะ ทำแบบ ไม่ยอมแพ้จำได้เลยว่าตอนที่เรามากรุงเทพอ่ะที่เรามานั่งทำงานอ่ะเราทำงานเราได้รายได้จากการเป็นเอาท์ซอร์สของธนาคารแล้วเราก็พยายามทำควบคู่กับการ ขายตลาดคือเราเคยทำเช่าแล้วเรารู้สึกว่าเช่าไม่เหมาะกับเราเพราะเช่าต้อง active มากแต่เราไม่ได้ว่างที่ว่าจะมานั่ง active ขนาดตัวเช่าเราก็เลยทำขายพอเราทำขายรู้ไหมว่ากว่าที่เราจะจับทิศทางได้ก็คือเดือนที่3เดือนที่3เรายังไม่ <laughs> เรายังขายไม่ได้นะแต่ว่าเดือนที่4เราก็ปล่อยเช่าได้ได้เงินมาจำได้ว่าประมาณ 5,000 เราก็ดีใจมากๆกับเดือนที่5เราขายพร้อมกันได้ทั้งหมด8ห้องเดือนนั้นแหละเรามีเงินเข้ามาเราพาลูกเราขึ้นมาอยู่ด้วยกันเลย เงินก้อนนั้นเป็นเงินตั้งต้นชีวิตของเราเลยหลังจากที่เราเอาลูกมาอยู่ด้วยกันลูกก็เป็นคนที่เฮงมากเลยเพราะอะไรไม่พาลูกไปกี่ที่ปิดขายได้ทุกที่เลยแล้วไปกัน2คนจูงมือกันไปนี่แหละบางครั้งเราก็เกรงใจเหมือนกันนะเกรงใจลูกค้าแต่เราก็บอกลูกค้าตรงๆเลยว่าเรามีเด็กไปด้วยนะเพราะว่ามันตรงกับเสาร์อาทิตย์ คือตอนที่เราทำงาน ที่เราได้เงินมาจากการทำงานนะคะเราก็ไปหาโรงเรียนให้กับลูก ลูกเรียนอยู่อนุบาลนะไปหาโรงเรียนที่สามารถดูแลเด็กต่อให้ได้จนถึงเย็นเพราะว่าเราต้องทำงานเราต้องลุยงานเต็มที่พอวันไหนที่ลูกไม่ได้ไปโรงเรียนเป็นวันหยุดก็ลากไปทำงานด้วยกันช่วงนั้นจำได้เลยว่าช่วงเริ่มต้นปีที่เริ่มต้นใหม่ๆอ่ะเราทำงานหนักมากๆลูกก็ต้องไปทำงานกับเราด้วยคือเสาร์อาทิตย์คือไปทำงานกันทั้งคู่เลยทำงานจนกระทั่งแบบบางวันอ่ะ4 ทุ่ม 5 ทุ่มเรายังนั่งรอลูกค้าเพื่อส่งมอบห้องให้ลูกค้าอยู่เลยคือแบบ เหตุการณ์ครั้งนั้นนะมันทำให้เราตัดสินใจว่าเฮ้ยเราไม่ทำงานเยอะแบบนี้แล้วคือเราเหนื่อยแล้วลูกเราอ่ะก็เหนื่อยวันนั้นจำได้เลยว่า 4-5 ทุ่มเรายังไม่ได้กินข้าวไม่ได้กินข้าวเย็นลูกก็ไม่ได้กินแต่ว่ามีขนมคือตุนเต็มเต็มเลยเพราะว่า เรากลัวลูกหิวเนาะวันนั้นน่ะออกจากที่คอนโดของลูกค้าน่ะเราไม่สามารถขับรถกลับได้เรารู้สึกเราเหนื่อยมากเราเหนื่อยมากๆกว่านั้นเราเปิดโรงแรมนอนเลยใกล้ๆคอนโดลูกค้าเปิดโรงแรมนอนกับลูกสั่งข้าวมากินแล้วเอาลูกนอนคือโรงแรมอะวิวมันดีมากเลยนะคือตรงระเบียงอะมันเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาทั้งแถบคือเราเห็นทั้งหมดเลย วันนั้นเราเลยรู้สึกเราง่วงก็ง่วงแต่เราแค่รู้สึกว่าอยากมีเวลาอยู่กับตัวเองเพราะการที่ว่าเราเอาลูกขึ้นมาอยู่กับเราอย่างเงี้ยมาเลี้ยงกันเองสองคนเป็น single mom อะเราจะไม่ค่อยมีเวลาเป็นของตัวเองเลยฉะนั้นวันนั้นเราขอเวลาเลยแบบเหนื่อยแค่ไหนก็จะไม่นอนก่อนขอเวลานั่งคิดก็นั่งกอดอกแล้วก็มองไปที่แม่น้ำแล้วก็ถามตัวเองว่าเฮ้ยเราต้องใช้ชีวิตแบบเหนื่อยลำบากขนาดนี้เลยเหรอว่าลูกเราต้องลำบากขนาดนี้เลยเหรอทั้งที่ตอนนั้นเรื่องการเงินก็ดีขึ้นแล้วนะไม่ได้อดอะเราก็มีเงินอยากกินอะไรก็กินอยากไปเที่ยวไหนก็ได้แต่มันทำงานหนักมากๆเลย ก็เลยจัดระบบใหม่ว่าเฮ้ยไม่ได้ว่ะสงสารลูก สงสารตัวเองด้วยก็เลยจัดระบบใหม่ก็คือกลายเป็นว่า หลังจากนั้น วันหยุดของลูกเราจะหยุดด้วยก็คือเช่นลูกหยุดเสาร์อาทิตย์เราจะหยุดวันอาทิตย์วันเสาร์บางทีเราทำงานแต่เราจะพาลูกไปด้วย ก็ลากกันไปวันอาทิตย์เราก็จะไปเที่ยวถ้าเกิดว่าดูคลิปสั้นของเราหรือว่าดูใน Facebook ดูใน TikTok อ่ะเรากับลูกจะไปเที่ยวกันบ่อยมากเที่ยวเยอะมากไปกินของอร่อยกันเยอะมากเพราะว่ามันเป็นวิธีการคลายเครียด เราทำงานเยอะเราเลี้ยงลูกเองเราเป็นเสาหลักของครอบครัวฉะนั้นเราเลยกลายเป็นว่า เราเหมือนต้องอยู่กับพลังงานมัสคิลินตลอดเวลาคือเหมือนพลังงานผู้ชายต้องอยู่กับความเข้มแข็งฉันเป็นเสาหลักฉันต้องหารายได้เก่งฉันต้องอดทนฉันต้องเก่ง มันเหนื่อย มันล้าเราไม่ได้อยากเป็นแบบนั้นตลอดเวลาคือบางทีเราก็แค่รู้สึกว่าเราก็รู้สึกอยากเอาหัวเราแบบนอนสบายๆบนที่นอนคือบางทีรู้สึกเหมือนว่า อยากพักอ่ะไม่อยากทำงานอ่ะอยากนอนอยากไปกับลูกแล้วก็ไปพักผ่อนแบบไม่ต้องจับโทรศัพท์แต่ความเป็นจริงคือ มันทำไม่ได้เราต้องนั่งตอบลูกค้าต้องนั่งอะไรแบบนี้อยู่ตลอดเวลาฉะนั้นปัญหาที่เจอก็คือว่า หรืออันนี้นะงานมีแล้วเงินมีแล้วปัญหาคือเรื่องเวลาสิ่งนี้เป็นปัญหาของเรามากที่สุดเพราะเราไม่มีคนช่วยดูแลลูกเราคนเดียวสองมือนี้แหละที่ต้องทำทุกอย่างเราคนเดียวจริงๆจนวันหนึ่งเราเริ่มถามตัวเองเราเริ่มมีภาวะเครียดเหมือนกัน มีช่วงหนึ่งอะเราสงสารลูกมากเลยนะเราเครียดแล้วเราลูกอะเขาน่าจะรับความเครียดของเราได้เขาก็เลยหงุดหงิดงอแงเอาแต่ใจกับเรา แล้วเราก็บางทีแบบเราก็เหนื่อยกับงานแล้วอะเราก็มีแบบดุลูกแบบรู้สึกแบบ สงสารอะสงสารพอ หลังจากที่เรารู้ตัวนะคะว่าเรามีปัญหาในเรื่องของเวลามากๆเลยเพราะว่าเราทำงานเยอะเราไม่มีคนช่วยเลี้ยงลูก และเรายังต้องแบ่งเวลาไปดูลูกด้วยมันทำให้เราไม่มีเวลาเป็นของตัวเองพอเราไม่มีเวลาเป็นของตัวเองไม่มีเวลาที่จะอยู่กับตัวเองเราก็จะเลยจะเกิดความเครียดวิธีการแก้ปัญหาของเรานะคะก็คือเราเริ่มจากการที่ไม่ทำงานบ้านบ้านรกมากเราก็หาแม่บ้านมาทำเป็นรายครั้ง 2เราหาผู้ช่วยมาช่วยทำงานพอเราเริ่มทำงานไม่ทันคืองานเรามันก็เริ่มโตขึ้นแล้วไหนจะลูกอีกคือหลายอย่างเราเริ่มหาคนมาช่วยพอเรามีคนมาช่วยเรื่องงานงานเราเริ่มดีขึ้น เราเริ่มมีเวลากับลูกมากขึ้น ตอนนั้นนะคะเรายังอยู่กันที่คอนโดอยู่ที่คอนโดปัญหาที่เจออีกอย่างหนึ่งก็คือคอนโดมันแคบมันไม่เหมาะกับเด็กลูกเคยอยู่แต่บ้านเดี่ยวมาตลอดบ้านที่มีพื้นที่บ้านที่มีบริเวณกว้างๆมีเพื่อนรอบบ้านอย่างเงี้ยพอมาอยู่ตรงนั้นก็จะเกิดความเครียดนั่นหมายความว่าทุกวันที่เราไปรับลูกโรงเรียนเราส่วนมากเราต้องไปทำกิจกรรมบางทีพากันไปสวนไปวิ่งไปออกกำลังกายไปปั่นจักรยานไปเล่นสกูตเตอร์กันหรือบางครั้งก็ต้องพากันไปกินของอร่อยไปเดินเล่นเดินเที่ยวกันนี่คือกิจวัตรที่เราจะทำกับลูกทุกวันเลยค่ะแต่ว่ามีสิ่งหนึ่งที่เราก็สังเกตอยู่ว่าการอยู่ในคอนโดคอนโดมันไม่ได้ใหญ่มาประมาณ32ตารางเมตรอะ มันอึดอัดเขาอึดอัดเด็กเขาเครียดเขาเคยอยู่ในพื้นที่กว้างๆแล้วคือพอเขาเล่นอะไรเขาชอบเล่นต่อบล็อกไม้หรืออะไรเงี้ยเวลามันถล่มลงมามันเสียงดังพอเสียงดังปุ๊บมันรบกวนห้องข้างๆบางทีเขาก็จะโดนเราดุเราก็จะซื้อไอ้แผ่นรองคลานของเด็กค่ะมาปูให้เขาเล่น บางครั้งเขาก็ต่อบล็อกเพื่อรอแม่ แม่ก็มัวแต่ติดงานจน <laughs> บางทีออกมาลูกคือหลับไปแล้วหลับคากองอันนั้นเลยอ่ะคือ มันเป็นอะไรที่รู้สึกว่ามันทรมานใจมากเลยอ่ะอันนี้คือมันเล่าให้ฟังคือเป็นเหตุการณ์จริงมันไม่ใช่เหตุการณ์มันไม่ใช่แบบพูดให้สวยงามแต่มันคือความจริงที่เจอแล้วมันก็ผ่านมาแล้วแล้วก็อยากจะมาแชร์เผื่อใครกำลังเป็นเหมือนกันหรือว่ากำลังจะอยู่ในสถานการณ์นั้นแค่จะบอกว่า เนี่ยถ้าออกมาแบบนี้ถ้าเราไม่ระวังหรือไม่วางแผนเรื่องงานเงินหรือเวลาดีๆมันจะมีเหตุการณ์ที่เราจะต้องรับมือมันมีเหตุการณ์ที่เราต้องเจอแน่นอนค่ะสุดท้ายนะคะตอนหลังฟ้าตัดสินใจย้ายออกจากคอนโดมาอยู่บ้านหลังนี้ค่ะบ้านมีพื้นที่มีสนามรอบบ้านมีเป็นบ้านกว้างเลยแล้วก็ตรงนี้ออกจากกรุงเทพออกจากในเมืองมาหน่อยขับเข้าไป แถวที่เคยอยู่อะค่ะห้าแยกลาดพร้าวเนี่ยประมาณแค่20กว่าโลอะค่ะก็คือไม่ได้ออกมาไกลมาก ก็คือเนี่ยค่ะพอมาอยู่นี้คือเราก็เราดีขึ้นเราหายเครียดมากขึ้นเพราะว่าอะไรเพราะว่า มันโล่งอะเรารู้สึกว่ามันโล่งอยู่ในบ้านบ้านเราโล่งมีแสงเข้ารู้สึกว่ามันดีขึ้นแล้วก็ลูกก็ดู happy มากเราก็ย้ายโรงเรียนลูกก็มาเรียนอยู่แถวนี้จริงๆแล้วโรงเรียนใหม่ของลูกอะเลิกเรียนเร็วกว่าเดิมนะเลิก บ่ายสองครึ่ง อะลองคิดดูสิเราทำงานบางทีเราออกไปเจอลูกค้า วันหนึ่งน่ะเราแทบจะไม่นัดลูกค้าช่วงบ่ายเลยเพราะว่าเราไม่ทันมารับลูกเราไม่มีคนรับลูกให้เราเลี้ยงเองเรามาเข้าอยู่บ้านหลังใหม่ได้ประมาณเดือนกว่าเราก็รู้สึกว่าเราทำงานเราเลี้ยงลูกเราไม่มีเวลาทำงานบ้านตอนนี้เราก็เลยจ้างแม่บ้านมา มีจ้างแม่บ้านแล้วชีวิตง่ายขึ้นชีวิตดีขึ้นตื่นเช้ามาไม่ต้องกวาดขยะถูพื้นไม่ต้องซักผ้าไม่ต้องรีดผ้าแล้วตื่นมาปุ๊บเราจัดการเรื่องลูกส่งลูกไปโรงเรียนเราทำงานเลยเราทำงานได้เต็มที่มากเราไม่ต้องกังวลเรื่องอื่นๆเลยก็คือกลายเป็นว่าตอนนี้ชีวิตเราดีขึ้นไหมดีขึ้นจริงๆแต่กว่าจะดีได้แบบนี้มันก็ไม่ได้ง่ายเพราะเราไม่ได้เริ่มจากการมีเงินเก็บก้อนใหญ่ไม่ได้เริ่มจากชีวิตที่มีใคร support หรือว่าไม่ได้เริ่มจากมีคนช่วยดูแลลูกเราเริ่มทุกอย่างจากตัวเราเองและก็ลูกสองคนฝ่าฟันช่วยกันสองคนจริงๆฝ่าฟันแล้วก็ช่วยกันไปทำงานก็ไปด้วยกันไปเที่ยวก็ไปด้วยกันทะเลาะก็ทะเลาะกันเองแต่ว่าสุดท้ายวันนี้สิ่งที่ผ่านมาได้ต้องขอบคุณความเข้มแข็งของตัวเองและขอบคุณความเก่งของลูกที่ออกมาพูดไม่ได้อยากจะบอกว่าเฮ้ยทุกคนต้องออกมาใช้ชีวิตแบบนี้อันนี้คือไม่ใช่แต่แค่ออกมาพูดเราไม่แน่ใจว่ามีคนที่อยู่ในสถานการณ์อึดอัดอยากออกมาแบบเราหรือเปล่าแต่อันนี้คือเราพูดเพราะว่าน้องๆหรือคนที่รู้จักมีหลายคนที่มาคุยกับเราเองเรื่องนี้แล้วเราก็เลยบอกว่า ให้ใจเย็นๆอะไรอย่างเงี้ย คือบางอย่างบางครอบครัวเขาสามารถแก้ปัญหาได้ คือถ้ามันสามารถคุยกันได้แล้วมันปรับกันได้ทั้งสองฝ่ายอ่ะ มันจะเป็นผลดีต่อครอบครัวต่อเราต่อลูก แต่ถ้าเกิดว่ามันไม่มีใครยอมปรับต่างคนต่างจะเอาชนะ หรือว่าสุดท้ายแล้วต่างคนต่างคิดว่าฉันไม่ปรับเธอไม่ปรับเธอปรับสิฉันไม่ปรับอันเนี้ยมันจะไปแล้วมันจะอยู่กันยาก พออยู่กันยากยิ่งอยู่ยิ่งเกิดปัญหา ยิ่งอยู่ยิ่งทำให้สภาพจิตใจแย่ แล้วมันไม่ได้แย่แค่เรา คือมันแย่ลงไปที่ลูกด้วย ฉะนั้นปัญหาภายในครอบครัวแต่ละครอบครัวไม่เหมือนกันค่ะ ไม่ต้องเอาใครมาเป็นไอดอลเรื่องอย่างนี้เลย แต่แค่จะบอกว่าเราเองนั่นแหละที่รู้ดีที่สุดว่าเราควรจะจัดการยังไงกับชีวิตของเรา วันนี้ฟ้าตัดสินใจแบบนี้ฟ้า happy มาก ผลลัพธ์ผลสรุปที่ตัดสินใจแบบนี้รู้สึกว่ามีความสุข ถามว่ากับพ่อของลูกก็ไม่ได้ทะเลาะกันนะคะ ทุกวันนี้คือเราไม่ได้ทะเลาะกันแล้ว ตอนที่อยู่ด้วยกันอาจจะมีการขัดกันบ้าง เพราะว่าเราใช้ชีวิตไม่เหมือนกัน ความคิดเราไม่เหมือนกัน แต่ณตอนนี้ค่ะ เราไม่ได้ทะเลาะกันเนี่ย ลูกไม่อยู่ ลูกปิดกลางเทอม มีปิดกลางเทอมด้วย15 วันเองเพิ่งเปิดเรียนไปไม่กี่วันเอง ตอนนี้ลูกอยู่บ้านพ่อเรียบร้อยแล้ววันก่อนให้พี่บินมารับ คือเดี๋ยวใกล้เปิดเทอมเขาก็มาหาแม่ปิดเทอมเขาก็ไปหาพ่อ เราเองก็ไม่เคยด่า ไม่เคยพูดถึงพ่อเขาไม่ดีให้เขาฟังนะคะ เพราะว่าเราไม่อยากให้เขารู้สึกไม่ดีกับพ่อ เพราะว่าการถ้าเราพูดอย่างนั้นอ่ะผลที่ไม่ดีผลลัพธ์ต่างๆ จะตกอยู่ที่ลูก และสุดท้ายมันจะเป็นปมในใจของเขา ฉะนั้นไม่ทำดีกว่า ยิ่งรักลูกมากเท่าไหร่ ยิ่งต้องระวังเรื่องที่จะไปกระทบจิตใจของลูกให้มากเท่านั้น วันนี้เรามีความสุข ลูกมีความสุขทุกอย่าง happy เราโอเคค่ะ ทุกวันนี้เราไม่ได้คิดเรื่องอื่นเลย เราคิดอย่างเดียวว่า เอ้ย เราจะใช้ชีวิตจะเลี้ยงลูกยังไง ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดี จะพาลูกไปเที่ยวไหนกันดีนะ เอ๊ะ อยาก plan ไปเที่ยวต่างประเทศกัน หรือว่าจะไปทำกิจกรรมอะไรกันดี คือนี่เป็นสิ่งที่เราคิดอยู่ในหัว แต่ว่าก่อนที่เราจะคิดเรื่องนั้นอะอย่างแรกเลยค่ะ ในหัวเราต้องมีเรื่องงาน เราทุกวันเราต้องทำงาน เราต้อง plan ในเรื่องงาน เราต้องวางแผนเลยว่าเดือนนี้เราต้องมีรายได้เท่าไหร่ เราต้องทำงานค่าใช้จ่ายเราเท่าไหร่ แล้วเราต้องทำยังไงให้ชีวิตเราดี ให้ชีวิตเราสบาย แล้วเราสามารถเลี้ยงลูกได้ ให้เขามีคุณภาพชีวิตที่ดีที่เราสามารถทำให้ได้ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ